สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วนะครับกับโอไรเดอร์นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปขี่รถเล่นที่ไหนนะครับ วันนี้เป็นวันทำงานเนาะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ การไปทำงาน เรียกใช้คำว่า แถวบ้านนอกดีกว่า บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปฝากครับ ไปเราไปดูกันเลยยาวๆ คือข้อดีของการอยู่บ้านนอกเนี่ยครับ ดูดิอากาศโคตรเย็นเลยนะ เย็นมาก
Glass remains inside. Tired mind sleeping. He forgot our name and turned away.
โอ้ย
He wanted to be away.
โอ้โห โคตรเย็นเลย หนาวเลยเนี่ย
He runs through the stones, his appearance is too slow, and his essence starts to grow without stopping. And then he goes back to stones. He knows all about the bones. For him, everything is clear, but it's only dust and sound. He was mistaken. Ba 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 ba.
โอ้โห โคตรเย็นเลย ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย หนาว หนาวมาก
Rising from a dream, he flows into self, more remains inside. Fire is thousand
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปขี่รถที่ไหนเลยนะครับ เพราะว่าฝนตก
Just go by the
ทำคลิปก็ไม่ได้ โอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วกัน บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก อุ้ย อันนี้ก็อยู่เส้นเลียบคลองชลนะครับ อันนี้เป็นเส้นเลียบคลองชลไปพิจิตร เป็นเส้นคู่ขนานกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เส้นไฮเวย์เหรอ เส้นหลักใช่ไหม เส้นหลักที่ไปพิษณุโลกนครสวรรค์นะ อันนี้ก็วิ่งเลียบคลองชลไปเรื่อยๆนู่นแหละครับ ไปถึงนครสวรรค์ได้เลยเส้นเนี้ย แต่ว่ามันจะคดเคี้ยวหน่อย มันจะช้า ช้ากว่าเส้นหลัก เส้น พิษณุโลกนครสวรรค์นะครับ โหโคตรหนาวเลย โหพี่ไม่หนาวแล้วพี่ สูดอากาศเต็มปอด โหโคตรเย็นอ่ะ เอ้ย โคตรแน่น
My thousand
ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับกินลม โอ้จะ8 โมงแล้วไม่เรื่อยๆไม่ได้แล้ว เวลาทันไหมเนี่ย แต่บรรยากาศน่าเอา พวกคาเฟ่พวกไทอัมนะมาขี่กินลมเงี้ยครับ โอ้โหโคตรชิลอะโคตรสบายใจเลย ดูดิมีแต่นา โอ้โหมีเลี้ยงวัวด้วย คือมันก็เป็นอารมณ์แบบสมัยก่อนเนาะที่เราตอนเด็กๆอ่ะมันก็จะอารมณ์แบบเนี้ย แต่ว่ามันยังไม่ได้เจริญแบบเนี้ย
Smoke memories slowly disappear. Rest remains inside.
เฮ้ยอย่าข้ามมันด้วย
Tired mind sleeping. People go down in and turn away. He wants to be away.
ดูดิสะพานแบบสมัยก่อนตั้งแต่เด็กๆอ่ะสะพานโคตรโบราณเลยอ่ะอยู่นะ แต่ก็ยังใช้ได้นะโอ้โหนี่มันอยู่มันกว่าอายุผมอีกกันเนี่ย เริ่มเข้าเขตชุมชนแล้ว ขอเปิดชิลแป๊บสูดบรรยากาศก่อน โคตรฟินอ่ะ